ดูบอลสด บุรีรัมย์พบทรูแบงค็อกดูบอลไทย ลีก AIS PLAY ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ ดูบอลสด บุรีรัมย์พบทรูแบงค็อกดูบอลไทย ลีก AIS PLAY ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ บิ๊กแมตช์บอลไทยลีกเริ่มขึ้นตั้งแต่หัววันเมื่ออันดับหนึ่งและอันดับสองของตาราง ต้องโคจรมาเจอกันนับได้ว่าเป็นศึกชิงจ่าฝูงไทยลีกเลยก็ว่าได้ เพราะจ่าฝูงปัจจุบันอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งอันที่จริงสองทีมนี้แข่งเท่ากัน ห้า นัด และเก็บแต้มเท่ากันที่ สิบสาม แต้ม ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน เช็คสถิติก่อนเกม Friday Night True Bangkok United เวอร์ซัส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเอง สอง นัดติดต่อกันในไทยลีก โดยยิงได้ หก ประตู เฉลี่ย สาม ประตูเกม พวกเขากำลังมองหาชัยชนะเหนือบุรีรัมย์ในบ้าน สาม นัดติดต่อกัน ซึ่งหากทำได้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทในบ้านได้ สี่ นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบห้า ซึ่งถือเป็นสถิติเก็บคลีนชีทในบ้านได้ติดต่อกันยาวนานที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทยลีกของพวกเขา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บได้ สิบสาม แต้ม จากการลงเล่น ห้า เกมแรกของฤดูกาล ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ซึ่งถือเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดร่วมในลีกสูงสุดของพวกเขา ตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตู แปดสิบห้า ประตู สามสิบห้า เกม ซึ่งไม่มีทีมใดในลีกที่ยิงได้เฉลี่ยมากกว่านัดละ หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อเกม โปรแกรมบอลไทยวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบหก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เวอร์ซัส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเก้า นาฬิกา ณ ทรูสเตเดียม ดูบอลสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด ดูบอลสด บุรีรัมย์พบทรูแบงค็อกดูบอลไทย ลีก AIS PLAY ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ ดูบอลสด บุรีรัมย์พบทรูแบงค็อกดูบอลไทย ลีก AIS PLAY ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้ บิ๊กแมตช์บอลไทยลีกเริ่มขึ้นตั้งแต่หัววันเมื่ออันดับหนึ่งและอันดับสองของตาราง ต้องโคจรมาเจอกันนับได้ว่าเป็นศึกชิงจ่าฝูงไทยลีกเลยก็ว่าได้ เพราะจ่าฝูงปัจจุบันอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งอันที่จริงสองทีมนี้แข่งเท่ากัน ห้า นัด และเก็บแต้มเท่ากันที่ สิบสาม แต้ม ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน เช็คสถิติก่อนเกม Friday Night True Bangkok United เวอร์ซัส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเอง สอง นัดติดต่อกันในไทยลีก โดยยิงได้ หก ประตู เฉลี่ย สาม ประตูเกม พวกเขากำลังมองหาชัยชนะเหนือบุรีรัมย์ในบ้าน สาม นัดติดต่อกัน ซึ่งหากทำได้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทในบ้านได้สี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบห้า ซึ่งถือเป็นสถิติเก็บคลีนชีทในบ้านได้ติดต่อกันยาวนานที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทยลีกของพวกเขา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บได้ สิบสาม แต้ม จากการลงเล่น ห้า เกมแรกของฤดูกาล ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ซึ่งถือเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดร่วมในลีกสูงสุดของพวกเขา ตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลที่แล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตู แปดสิบห้า ประตู สามสิบห้า เกม ซึ่งไม่มีทีมใดในลีกที่ยิงได้เฉลี่ยมากกว่านัดละ หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อเกม โปรแกรมบอลไทยวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบหก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เวอร์ซัส บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเก้า นาฬิกา ณ ทรูสเตเดียม ดูบอลสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รับชมถ่ายทอดสด